สวัสดีครับ คลิปนี้เฮาสิมาเสนอเมนูสเต็กหมูดาด <laughs> ขอเอิ้นว่าสเต็กแล้วกันเนาะนะครับ ก็คือการเอา ที่เห็นอยู่นี่เป็นหมูครับ เป็นส่วนสันคอหมูครับ วิธีการทำให้สุกก็คือ เอามาดาดกับกระทะครับผม เครื่องปรุงในการทำนะครับ ในการหมักหมูนะครับ มีเพียงเกลือครับ ผมใส่เกลือกับน้ำมันหอยนะครับ เพียงสองอย่าง น้ำมันหอยใส่บ่หลายดอกนะครับ ที่เน้นคือเกลือเลยครับนะ แล้วก็มีกระเทียมครับผม เอาไปฮองเพื่อเพิ่มความหอมและดับกลิ่นคาวนะครับ พอดาดสุกทั้งสองด้านแล้วก็สิเอามาหั่นจั่งซี้แหละครับผมเนาะ เป็นหยังจั่งมาเฮ็ดเมนูนี้ เพราะว่าคิดพ้อสมัยน้อยๆ เนาะ ตอนสมัยที่พวกซอสปรุงรสบ่ทันได้หลายนะครับ ก็สิมีแต่เกลือเนาะ เวลาไปไฮ่ไปนาพ่อเพิ่นเฮ็ดแนวกินให้กินเนาะ ปิ้งปลา ปิ้งไก่ ปิ้งเนื้อ ปิ้งหมูจั่งซี้ มีแต่เกลือเด้ครับ เอียบเกลือแล้วก็เอาไปย่าง เอาไปปิ้งนะ การเอียบ เอียบหมายถึงหมักครับผม หมักด้วยเกลือนะ เอียบเกลือนะครับ มันสิได้รสชาติของเนื้อหมู หรือของวัตถุดิบ ที่เป็นเนื้อสัตว์อะ ได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าทุกมื้อเนี่ย ซอสปรุงรส ซอสหมัก มันหลายอีหลี <laughs> มันได้ความนัว มันแซ่บอยู่เด้ แซ่บอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันกลบรสชาติของเนื้อ ของวัตถุดิบหลักไปหลายนะครับ พอหั่นเป็นชิ้นได้แล้วครับ ผมก็มาโรยด้วยเกลือ ในส่วนที่บ่ทันได้สุกเนาะ ด้านในอะเนาะ อีกรอบหนึ่งนะครับ บ่ต้องโรยหนานะ บางๆ นะครับ พอให้มันหมูกับเกลือละลายเข้ากัน มันได้เข้ากันนะครับ มันสิเป็นหวานๆ นะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กลับทั้งสองด้านนะครับ ไฟก็บ่ต้องเอาไฟแฮงครับ ผมใส่ไฟแค่ 50 องศานะครับ ปกตินี่ใส่เตาอบแหละนะครับ ขี้คร้านดังไฟ ขี้คร้านก่อ ขี้คร้านเป็นคนดัง <laughs> ร้อยนะครับ กินตอนฮ้อนๆ หรือเอาออกจากเตาแล้วมาหั่นนะครับ ทิ้งไว้จัก 5 ถึง 10 นาทีนี่กำลังดีเลย มันบ่ฮ้อนแฮงนะครับ แล้วก็กำลังฉ่ำๆ อยู่ แต่ว่าถ้าทิ้งไว้ให้มันเย็นกว่านี้มันสิเป็นแข็งๆ เนื้อสิแข็งสิเหนียวนิดนึงครับ แต่ว่าก็กินได้อยู่นะ พอกลับด้านแล้วก็ปิดไฟครับผม กระทะยังมีความร้อนอยู่ ปิดฝาหม้อกระทะ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ สุกทั้งสองด้านครับ หอมกระเทียมพร้อมเด้ หอมกลิ่นมันหมูพร้อม หอมเกลือพร้อมนะครับ บอกได้เลยว่าคำเดียวเลยว่าซิมนี่แบบว่าฉ่ำ บ่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้ครับผม แต่ว่าในตอนขั้นตอนการกินน่ะนะครับ กินจริงกินจังอะ ก็เฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วคือเก่า <laughs> เพราะจริงๆ แล้วบ่ต้องหมักก็ได้เนาะ บ้านเฮาเฮ็ดแนวกินหมักเนื้อหมักหมู หมักด้วยซอสเต็มที่น่ะ จริงๆ บ่ต้องหมักก็ได้เนาะ เพราะว่าเฮากินกับน้ำจิ้มอยู่ นี่ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ